ขอฝากเป็นลูกเป็นหลานเนาะครับ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นำกันนะครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวในระหว่างช่วงที่หนูเตรียมเนาะเดี๋ยวหนูขออนุญาตพูดเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
เช้าวันใหม่กับสิ่งที่ดีๆเนาะ ถือว่าวันนี้เราจะเป็นเช้าวันใหม่กับสิ่งที่ดีๆรายการโดยหมอจะพาทำ นี่สาธิตเฉยๆนะ สาธิตให้รู้เพราะว่ายาดมยาอมไม่ใช่ยาอม ยาดมยานวด ยาหม่องเนี่ย สารตั้งต้นคือ3ตัวนี้เป็นหลักเข้าใจเนาะ ถ้ามันละลายช้าคิดดูดิท่านจะละลายช้าขนาดไหน หมอก็จะโคเลและตำไปด้วยเราให้ท่านทำตามสูตรนี้นะ แต่3ตัวนี้เป็นสารตั้งต้น ละลายคนให้เข้ากันก่อนใช่ไหม เสร็จแล้วเราอยากได้กลิ่นอะไร เราอยากได้กลิ่นอะไร เราก็ ใส่กลิ่นนั้นเข้าไป
ชุดได้เลยค่ะเราเขย่านะคะ หมุนหมุนหมุนนะคะ
มีอะไรบ้างคุณหมอหนึ่งพิมเสน ตอบที่หลัง หนึ่งพิมเสน สองการบูน สามเมนทอน เอาสามอย่างนี้ใส่เข้าไปในภาชนะที่เขย่าได้ที่คนได้ที่ตำได้1 ต่อ 1 ต่อ 1หมายความว่า10 ขีด 10 ขีด 10 ขีดอย่างนี้นะสมมุติได้3ตัวนี้แต่ถ้าเราภาชนะใหญ่เราก็ทำ100 กรัม100ไอไม่ใช่กิโลกิโลกิโลแล้วแต่เนาะอะไรเกินไป มันก็อยู่ในน้ำอยู่แล้ว
ลงแล้วครับ
ประหยัดในสูตรตั้งต้นเห็นแล้วนะ ตอนนี้ผสมให้ตามสูตรนี้นะตามสูตรเซจรนะ ปูน ก่อนกลุ่มไหนได้ทำเป็นน้ำสกุลก่อน ช่วยกันทำนี่เป็นอย่างนี้ มันจะเป็นน้ำอย่างนี้จริงๆ มีที่คน มี
มันก็จะละลายเป็นน้ำแล้วนะคะส่วนพิมเสนกับ บางกลุ่มบางท่านก็อาจจะใช้ความร้อนได้ทำได้
คนคน
พี่น้องครับ ตอนทำก็ทำไปเรื่อยเนาะ คุณหมอจะต่อแล้วให้ท่านดม คุณหมอจะเติมน้ำมันยูคาหรือมิ้น
เติมน้ำมันยูคาให้สูตรว่าไงคะอยู่น้ำมันยูคาใส่เท่าไหร่
ใส่น้ำมันยูคาเท่าไหร่ครับตอนนี้เรียนวิชาการด้วย
ml
ฝ่ายคนก็คนไปนะ ใช่ไหมครับคุณหมอ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวจะให้พี่แบงค์เนาะนะคะไปผสมน้ำมันยูคาให้ทุกกลุ่มนะคะเตรียมไอ้ที่ส่วนที่เราคนไว้อะค่ะเขามีแก้วตวงให้เนาะ
ใส่ได้เลยแหมยังละลายไม่สมบูรณ์
ใส่ได้เลย ใช่ค่ะ
ให้เราใช้กลุ่มละหนึ่งสำลีช่วยกันดม
อันนี้ถ้าเขาอยากได้กินหยังเขาก็เอากินนั่นมาเติมได้นะครับ
อ้าว แบงค์เขาจะเติมให้ทีละกลุ่มนะ แบงค์นี่หมายถึงปวิน วิทยากรอีกท่านหนึ่ง
อันนี้
อ้าวพี่น้อง เติมให้มันหอมพอดี มีหมอแผนไทย3 4 5 คนช่วยกัน
หอมนะครับ
อ้าวเดี๋ยวเวลาหมอมาแล้ว
จะมีกลิ่นอย่างนี้ครับดมดูนะครับ
โชว์เติมโชว์หน่อยครับ
อันนี้ถ้าเราอยากได้กลิ่นอื่น
คนที่ไม่เคยเห็นก็มาถาม หมอหัวหน้าอยู่ในสสจ แต่หมอกระแสบุญกำลังจะเอามาโชว์
สดชื่นไหมครับ
หมอกระแสบุญเติมเอามาโชว์ ท่านก็เห็นประวินเติมให้อยู่ในกลุ่มท่านแล้วนะ แต่หมอจะเติมอีกเพื่อให้ท่าน
เติมมากกว่านี้มันจะ
ได้ตัวสาธิตของเราไม่เห็นของเรานะครับเราเติมยูคาอย่างเดียว
เกินไปหน่อยนึงไม่เป็นไร
เราไม่เติมส้มนะ
อันนี้จะใส่น้อยมากนะคะ แค่นี้ก็เลยละเอา
นี่คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้น้ำมันระกำนะคะ
อันเติมไปสองอย่างแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
อะไรบ้างเติมลงไป
ตอนนี้นะคะคนที่ว่างเนาะท่านไหนที่ว่างเดี๋ยวมองมาข้างหน้าเนาะตอนนี้อันดับที่1เราเติมพิมเสนเมนทอนการบูนตามด้วยน้ำมันยูคาตามด้วยหน่อยนึงก็คือน้ำมันระกำนะคะเดี๋ยวจะให้ทุกคนนั้นได้ดมได้พิสูจน์กัน หรือครีมนวด เราก็ทำตั้งต้นแบบเดียวกันก่อนนะคะพอเข้าใจไหม ลาเวนเดอร์ได้แต่ตอนนี้เราให้ที่สุดอยู่ที่น้ำมันระกำ นะคะ ตอนนี้เนาะแต่ถ้าหากเราไปทำเองฉันจะทำเองฉันจะทำแจกฉันจะทำเป็นของชำร่วยฉันจะทำขายเราก็ไปเพิ่มกลิ่นได้เล เนาะโอเคไหมคะ เดี๋ยวตอนนี้จะให้พี่แบงค์นะคะเติมน้ำมันระกำให้
เท่าไหร่น้ำมันละกำเท่าไหร่
15 ml ครับ
ตามสูตรว่าไง
15 ml
กี่ ml คะ
15
15 ml นะคะ
ให้เป็นน้ำใสๆเลยครับ
ละลายไม่ละลายไม่เป็นไรค่ะ เติมลงไปเลยค่ะ
ใส่
เราก็จะเติมลงไปเพื่อที่จะให้ได้
มีกี่ตัวแล้วมีกี่ตัวแล้ว
ตอนนี้ 5 แล้วครับ
ละลายเร็วขึ้น
5ตัวแล้ว
น้ำมันระกำมันจะทำ
เทใส่ตัวนี้ซึ่ง
ทีนี้ เราก็ตามด้วย
มันจะร้อนเหมือนกับน้ำมันมวยมันจะซึมผ่านผิวหนัง
ขวดที่เราจะบรรจุ
ได้ดีขึ้น
ไปแล้วนะหนูไปเร็วแล้วนะเนาะ
ใช่
นะคะเหมือนกับข้าวนั่นแหละ คนที่ตั้งใจใส่ใจทำนะคะ เหมือนเราปรุงกับข้าวเนาะเฮ้ยวันนี้ฉันจะทำเมนูเรื่องนี้พอทำเข้าใจปุ๊บมัน
อันนี้น้ำมันละกำ
เพราะอะไรรู้ไหม
คุณหมอ ขอแทรกหน่อยคุณหมอ
แค่ดมแค่เราเอา อันนี้คนแน่นอน ไม่ใช่อย่างอื่นคน
จะได้คืนแล้ว คุณหมอน้อยเนี่ยกว่าจะเตรียมสลิงให้กว่าจะเตรียม
ต้นไหนที่มันบ่ละลายก็เอาไว้ก้นมัน
ขวดให้กว่าจะไอ้นั่นไอ้นี่ให้วางแผนต้องเท่าไหร่ถึงจะพอต่อพี่น้อง150 คนหมอ
ขวดนี้มันแค่หน่อยเดียวเองอ่ะ มันหน่อยเดียวไม่ถึง5 ซีซีด้วย ประมาณ3ใส่ไปเลยครับพอ ใส่เต็มเลยพี่พอพี่ ขวดนี้ขวดเดียวยังพอเลย ได้พี่ เพราะขวดมันเป็นเบา
พี่น้อง คนไปเรื่อยๆด้วยนะอย่าเพิ่งเทหมดนะมันจะหมดไปแค่ครึ่งแก้วเท่านั้นนะ อย่าไปเอาไปเพื่อดม เพื่อดมเนี่ยไม่ต้องเอามาก ให้เหลือไว้ทำยานวดมาก ดีกว่าน้ำมันมวยดีกว่ายานวดอื่นๆเพราะเราจะใส่สมุนไพรที่เป็นประโยชน์ให้ เวลานวด ผู้ใหญ่
นะคะตอนนี้เราได้น้ำพิมเสนสำหรับดมเนาะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.